ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารเกาหลีเข้ามามีอิทธิพลในวงการอาหารบ้านเรามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆพอสมควร หลังจากที่เมื่อก่อนเนี่ยบางคนบอกไม่กิน
ใช่
<coughs> อาหารเกาหลีฉันไม่กิน แต่พอพบความจริงว่า มันมีอาหารเกาหลีหลายอย่างที่มันถูกปากกับเรา
ครับ
มันเหมือนกับว่าค่อยๆแทรกซึมเข้ามานะคือตอนแรกเนี่ยโอเคเราเราเราตั้งเป้าโอ้ยอาหารเกาหลีใครจะไปกินได้ด้วยนั่น
ใช่ ถูก ใช่
แต่หารู้ไหมมันค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในอาหารไทยอาจจะมาซอสก่อน
ใช่ ใช่
อ่า
แล้วซอสซอสเกาหลีเอ้ยซอสอะไรไม่เหมือนซีอิ๊วขาวไม่เหมือนซอสน้ำมันหอยบ้านเราเลย
อืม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 
อืม
อ๋อซอสเกาหลี
อืม
ค่อยๆแทรกซึมมาจนหนูหนูหนูเชื่อได้เลยว่าทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้ เราต้องมีเดินเฉี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับเกาหลีบ้างแหละ
ใช่ใช่
และหนึ่งในสิ่งที่มีอิทธิพลมากที่สุดและทำให้คนไทยรู้จักมากที่สุดเลย คือไก่ทอดซอสเกาหลี
ใช่ครับ
คนไทยกินไก่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็เคยกินไก่มากมายหลายหลากไก่ฝรั่งก็กินไก่ทอดฝรั่งก็กินไก่ทอดไทยก็กินไก่ทอดหาดใหญ่ก็กิน
เยอะอ่ะไก่ทอดไทยสมมตินะไก่ทอดเวียดเวียดนาม
เยอะแยะไก่
อ่า
เยอะหลาย
ญี่ปุ่นมีหมดฮะ
นาเซียนมีหมด
แต่คราวนี้มาใหม่ แล้วก็เข้ามาแทรกซึมได้อย่างดีมากคือไก่ทอดซอสเกาหลี
ครับ
มีร้านอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้านหนึ่งสตรีทฟู้ด มุ่งมั่นทางด้านนี้มาก มุ่งมั่นจริงๆ และพยายามจะทำอาหารประเภทนี้ให้อร่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ทำได้สำเร็จจริง ๆ ในที่สุด
ครับ
เดี๋ยวจะให้เขามาเล่าให้ฟังว่าจากที่เขามีไก่อยู่ไอ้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 
ไก่ปีกบนอะ
เออ
น่องไก่อะ
ขาเออขาเดียวอย่างเงี้ย
ฮะ
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่รสเดี๋ยวฟังแล้วจะตกใจให้เขามาเล่าให้ฟัง ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณทรงพลอยู่เป็นสุขจากร้านหนึ่งสตรีทฟู้ดครับ พี่หนึ่งครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งสวัสดีครับหนึ่งครับทำไมถึงรักอาหารเกาหลี
เอ่อ ชอบทำครับ
ชอบทำ
ชอบทำครับ
เพราะอะไรอะลูก
เอ่อ เราชอบทำอาหารเกาหลีอยู่แล้ว แล้วเพราะว่าเราก็ชอบทานด้วยครับ
ชอบทานชอบทานด้วย
ใช่ครับ
แสดงว่าหนึ่งก็เป็นคนแรกๆของประเทศไทยที่อาหารเกาหลีเข้ามาฉันทานด้วย
ใช่ครับ
แล้วพอเสร็จแล้วพอมาเจอไก่ทอดซอสเกาหลี มันรู้สึกยังไงพอทาน
อร่อยดีครับ
เฮ้ยมันอร่อย
ใช่ครับถูกปาก
เฮ้ยมันอร่อยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แต่สิ่งสำคัญมากเลยที่คนไทยจะตกใจสุดที่ไม่เคยทานก็จะรู้สึกอย่างนึงว่าเฮ้ยไอ้ซอสแบบนี้เราไม่เคยรู้จัก
ใช่ครับ
รสแบบนี้ไม่เคยรู้จัก
เออ
ครับ
ตั้งแต่ทำมาแรกๆเนี่ยค่อยๆไล่มาทีละหนึ่งใช่ไหม
ไร่หนึ่งครับ
ปัจจุบันนี้ไอ้ไก่ทอดแบบนี้เธอมีทั้งหมดกี่รส
สิบเก้ารสชาติครับ
เฮ้ยโทษโทษโทษ
สิบเก้ารสชาติ
ใช่ครับ
ไอ้ที่ตั้งกระบะอยู่อย่างเงี้ยท่านผู้ชมลองนึกดิมันมีสิบเก้า
เดี๋ยวครับ
โอ้โห
กระบะ
พี่หนึ่งครับขอโทษนะ รสเปรี้ยวไปรสเค็มไปรสหวานไปอะไรไม่เอานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รสชาติ
<chuckles>
ไม่ใช่ฮะอันนั้นรสอันนั้นรสเปรี้ยวรสเค็ม
สามรสเลยครับ
สิบเก้ารสชาติมันจะ
สิบเก้ารสชาติ
ใช่ครับ
ต้องแบบโอ้โห
มหัศจรรย์มากเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ทำมาจนตรงนี้ถือได้ว่าส่วนหนึ่งที่เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ใช่ครับ
กว่าจะเจอถูกไหม
ครับผม
กว่าจะเจอและถ้าท่านอยากจะเจอเขาบ้าง อยากจะเจอเขาบ้างท่านไปได้เลยที่ครัวคุณต๋อยยกทัพทุก
ยกทัพ
ครับ
งานอยู่ที่นั่นแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม่ได้มีงานก็เจอเขาได้ตามที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้
ครับ
ครับ
อยากจะเจอเจอกันได้เราเราส่งเสริมทุกคน
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าต้องมายกทัพกับเรานะฮะไม่มาถ้าอร่อยมันดีจริงก็ออกได้
แล้วก็บอก
ใช่ไหม
ใช่
เพราะใน Facebook ของครัวคุณต๋อยก็มีอยู่คอลัมน์หนึ่งเขาเรียกว่า คอลัมน์ที่เข้ามาจอยกันได้
ฮะ
คอลัมน์ที่คุณจะเป็นใครก็ตาม
เป็น market ของเราอ่ะคือ
ครับ
ใช่
คุณแค่คุณทำอาหารคุณเข้ามาในกลุ่มเราเลยได้หมดเลยครับ
อ่า อ่า
อยู่ใน Facebook เรา
ยกเว้นอย่างเดียวเราขอความสุภาพ
ครับ
ใช่ครับ
ขอความสุภาพเท่านั้นเองนะฮะเพราะเราทำอาหารเนอะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องการอย่างนั้นหนึ่งก็เป็นหนึ่งคนในจำนวนนั้นฮะที่ว่าเข้ามาแล้วอยู่กับเราได้เพราะ
ครับผม ครับ
ครับ
เหตุผลอย่างนี้
ครับ
คือเหตุผลเขาก็ส่งเข้ามาแล้วอร่อยไม่อร่อยเรากินเฮ้ยใช้ได้วันนี้จะมาสอนทำอะไรครับ
วิธีทำไก่ซอสเกาหลีครับแล้วก็น้ำซอสซอสเกาหลีครับ
ทั้ง ทั้งสองอย่างเลยและทำได้จริงๆไหมหนึ่ง
ครับผม ทำได้ครับ
ทำได้จริงๆครับท่านผู้ชมไก่ทอดซอสเกาหลีครับ
เอาละ
นี่คือเครื่องทั้งหมดผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเป็นใครครับ
เอ่อแฟนครับ
เป็นแฟนนะครับโอเคครับ
ครับผม
ว่ามีแฟนซะแล้ว
เอ่อ
เริ่มจาก
อ่า ไก่นะครับเราเอานำไก่ห้าโลมาล้างล้างล้างเกลือให้สะอาดนะครับปรุง
ส่วนส่วนไหน
ส่วนน่องครับปีกบนครับ
น่อง อ่าน่องปีกบน
แล้วเราก็นำซอสนะครับซอส
ใส่ไปเท่าไหร่
เอ่อหนึ่งช้อนโต๊ะครับ
ครับ
แล้วก็กระเทียมบดครับหนึ่งช้อนครับ
กระเทียม ครับ
น้ำตาลทรายครับสองช้อนโต๊ะครับ
ครับ
แล้วก็เกลือครับครึ่งช้อนครับ
ครับ
เอ่อหลังจากนั้นนำน้ำเปล่าใส่ไปนะครับ
อืม
แล้วก็ขยำใช่ครับมันน้ำมันแห้งครับ
ใส่เพื่อให้มันคลุกได้ อืม ครับ
คลุกเคล้าให้เท่ากันนะครับให้น้ำตาลทรายละลายแล้วเราก็ใส่ไข่ไก่ไปหนึ่งฟองครับ
ครับ ฟองเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ครับเพื่อเพื่อให้เหลืองครับ
ครับ ให้เหลือง
แล้วใช่ครับ
อืม
เอ่อแล้วเขาขยำให้เท่าเข้ากันแล้วเราก็ใส่แป้งครับแป้งทอดกรอบห้าช้อนครับห้าช้อนโต๊ะ
ใส่ เคล้าอีกเหมือนกัน
เคล้ากันอีกเหมือนกันครับ
ครับ
แล้วก็ทิ้งไว้พักไว้สิบนาทีครับ
หมักทิ้งไว้สิบนาที
ครับผมแล้วก็เอ่อตั้ง
ครับผม ตั้งไฟ
ตั้งไข่ครับให้น้ำมันร้อนแล้วก็นำไก่ที่พักไว้มาทอดครับ
นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหม
อืม
ถ้าเราไม่รู้เราทำไม่ได้ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังอ่ะทอดไปเรื่อยๆ
ทอดไฟกลางๆครับพี่ทอดไฟกลางๆพอไก่ใกล้เหลืองเนี่ยครับเราเร่งไฟให้ร้อนนะครับเร่งเร่งให้ให้แรงครับเพื่อจะได้ให้ไก่กรอบครับ
ครับ อ๋อครับผมแล้วก็เอามาพักไว้
ครับผม มาพักไว้ครับ
คราวนี้
ทำวิธีทำน้ำซอสเกาหลีนะครับแล้วก็น้ำหนึ่งลิตรมาต้มให้เดือดนะครับ
ครับ
ครับผม เวลาน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่พริกแห้งป่นหยาบเกาหลีครับอ่าไปสี่ช้อนโต๊ะครับ
สี่ช้อน
ครับผมพริกหยาบไอ้พริกหยาบละเอียดครับอีกสี่ช้อนโต๊ะครับ
แล้วก็พริกละเอียด เท่ากันครับ
เข้ากันซอส ซอสพริกครับหนึ่งถ้วย
ครับ
อ่าซอสมะเขือเทศหนึ่งถ้วย
ครับ
เอ่อซอสพริกโคชูจังอีก สี่สี่ช้อนชาครับ
เกลือเท่าไหร่ครับ
เกลือสองช้อนครับ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายสี่ช้อนครับ
สี่ช้อนและนี่คือโคชูจังอีกเท่าไหร่
โคชูจังครับ
เท่าไหร่นะฮะ
ใส่สักสี่ช้อนโต๊ะครับ
สี่ช้อนเหมือนกันครับผม เคี่ยวนานประมาณ
เคี่ยวเคี่ยวสามสิบนาทีครับ
ไฟเป็นยังไง
ไฟอ่อนๆครับ
ไฟอ่อนๆ
ครับผมเคี่ยวจนกว่าให้เหนียวครับอย่าให้โจะให้เหลวเกินไปถ้าเหลวเกินไปเราจะคลุกไก่ไม่ติดครับ
อ๋อต้องเคี่ยวจนเหนียวหน่อยหนึ่งโอเคโอเคโอเคเสร็จแล้วเอาน้ำซอสที่มันเคี่ยวแล้วเนี่ย เอามาราดบนไก่เลย
มาราดใช่ครับมาคลุกอีกทีครับใช่ครับแล้วตามด้วยงาขาวงาดำครับพริกป่นเกาหลีโรยเพื่อให้หอมครับ
คลุกอย่างนี้เลย อ๋อ อ่า โรยเพื่อให้หอมงาขาวงาดำซึ่งคั่วแล้วนะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วมาตั้งเรียงอย่างนี้เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ใช่ครับ
แล้วก็เอา
เอาพาสเล่แต่งหน้าให้สวยครับ
เอาพาสลีย์ใส่ลงไปแล้วกินเคียงกับ
อ่าเครื่องเคียงกิมจิกับไชเท้าดองครับ
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับไก่ทอดซอสเกาหลีครับ ผมถามเขานะครับว่าเคยพบกับประสบการณ์นี้ไหมว่าเวลาที่ทอดไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วมันไม่กรอบ
อ่า
ถามหนึ่งหนึ่งตอบว่าเคยไหมครับ
เคยครับ
เคยทำไมมันไม่กรอบตอนนั้น
เออเราทอดไฟอ่อนเกินไปครับ
ฟังดีๆนะฮะเผื่อเราไปทำจะได้รู้ว่าเราทอดไฟอ่อนเกินไปมันจะไม่กรอบ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเราเอาไฟแรงตั้งแต่แรกมันก็จะ
จะไม่สุกข้างในครับ
มันจะไม่สุกข้างใน
อ๋อ
ใช่ครับ
เราจึงต้องใช้ไฟอ่อนก่อน
กลางๆ ครับ
พอเราใกล้จะเสร็จ
กลางๆครับ เราเร่งไฟแรงๆครับเพื่อให้แป้ง
เร่งค่อยเร่ง
เร่งไฟแรงๆมันจะกรอบ
ใช่ครับ
นี่เห็นไหม
อืมเทคนิคเลยนะเนี่ย
ไม่มีประสบการณ์ใครจะไปรู้อ่ะใช่ไหมไก่ก็ใช้ปีกบน
ใช่ครับ พริกบนครับ
ล้างก่อนหนึ่งทีนะฮะด้วยน้ำเกลือนะ
เกลือครับ
ครับ
เพื่อ
ครับ
ดับกลิ่น
เดี๋ยวกลิ่นคาวครับ
จริงครับ
กลิ่นคาวนะครับแล้วก็จริงๆแล้วไก่ชุบแป้งที่ว่าเนี่ยต้องหมักทิ้งด้วยนะครับสิบนาทีนะสำคัญนะที่เขาพูดเมื่อสักครู่ถ้าไม่หมักมันจะไม่เข้ารสชาตินะฮะ
ใช่ฮะ
อ๋อตอนที่ชุบแป้งไว้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่าถูก
แล้วก็ทิ้งไว้
ใช่ใช่
ต้องถูกต้อง
อย่างนั้นสิบนาที
ใช่ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้น
มา
ถึงเวลาแล้วครับ
อันยองเซโย
เราต้อง วัฒนธรรมอาหารเนี่ย มันจะไล่ไปทั่วโลกอะท่านผู้ชมไม่ว่าของใครของใคร มันมีรอบหนึ่งเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วยี่สิบกว่าปีด้วยซ้ำมั้งรอบนั้นเนี่ยที่โลกทั้งโลกดังมากคือรอบของไทยไงฮะ อาหารไทยดังทั่วโลกไงฮะ
อืม
แล้วก็มันก็ไล่มาเรื่อยก็เป็นรอบของอาหารญี่ปุ่นแทรกซึมตลอดเวลาทั้งโลกเลย ทั้งโลกเลยนะฮะ
ครับ
ญี่ปุ่นนั้นน่าจะก่อนเราด้วยซ้ำแล้วต่อมาก็ ตอนนี้มันเป็นรอบของ
เกาหลี
เกาหลีครับ
หัวอร่อยเผ็ดนิดนิด
อืมรสชาติโอเค
หวานเผ็ดนิดนิดหอมอร่อยอือหือ
อืม ชอบกินกิมจิ
อืม
อือหือ
กรอบนอกนุ่มใน
อือหือ
กิมจิคุณทำเองวะเนี่ย
ทำเองครับ
อือหือ คุณหมักเองเลยเหรอ
ครับผม
เก่งมาก
อือหือ อือหือ
ไชเท้ากินไชเท้ายัง กินเลยกินไชเท้า อร่อยมาก
อืมอร่อย
กรอบนอกนุ่มในจริงๆอ่ะคนสู้ชีวิตใช้ได้จริงๆ
เข้าใจแล้วทำไมเขาถึงต้องให้ไก่มันกรอบนิดๆพอกัดไปแล้วมันจะมันจะเด็ดดวงมากเลยคุณผู้ชมมันจะกรอบๆหน่อยๆแล้วเนื้อในมันสุกนุ่มๆอ่ะ
อือหือ
เฮ้ยคุณไตรภพกำลังกินไชเท้าดอง
อร่อยมาก
อร่อยเหรอ
อร่อยจริงคุณกินสิ เดี๋ยวนี้ที่บ้าน
ไชเท้าดองเนี่ย เราก็ดองเองด้วยครับ
ใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวนี้ที่บ้านผมอะบ้านที่กรุงเทพเดี๋ยวนี้ผมปลูกไชเท้าแล้วนะ
ฮะ
ปลูกจริงๆปลูกจริงไม่ได้พูดเล่นปลูกแล้วเดี๋ยวนี้ผมทำสวนครัวเองทั้งหมดแล้ว
ที่บ้านเนี่ยนะ อุ้ยตาย
อืม
อืม เราไปซื้อผักซื้อหญ้า ทุกวันเลยไม่ว่าจะเป็นต้นหอมไม่ว่าจะเป็นอะไรใช่ไหมวันหนึ่งจริงๆพูดตรงๆอะ เมียผมบอกเนี่ยไปซื้อวันหนึ่งมีแน่นอนเลยแน่ๆเลยวันหนึ่ง ยี่สิบสามสิบบาท
โอ้
สี่สิบบาทห้าสิบ
มากมากกว่านี้เลยมาห้าสิบขึ้นอ่ะ
อ่าห้าสิบบาทนะต้องซื้ออย่างนี้ทุกวันเมียผมบอกทำเองเถอะก็เลยลงทุนไป
เท่าไหร่ฮะ
สองแสนกว่า
โอ้ดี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 
โอ้เยี่ยมเลย เดี๋ยวนะซื้อวันละห้าสิบบาทลงทุน
ตอนนี้ตอนนี้เห็น
สองแสนนี่เป็นการลงทุนขั้นต้น
สองแสน
ใช่
โอ้
ตอนนี้เห็นว่า
มีทุกอย่างเลยมุ้งเมิ้งอะไรก็มีหมด
ตอนนี้เห็นว่าอาแตงเก็บผลพาได้ประมาณสี่ห้าใบละ
โอ้สบาย
โอ้ สี่ห้าใบ
โหระพาที่บ้านนี่ไม่ต้องนั่นเลย
อืม
วันนี้มาพูดเรื่องไก่ของเขารสชาติความ
อร่อย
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 คุณผู้ชมครัวคุณต๋อยยกทัพนะ
มาก
อืม
ถ้าสมมุติว่าถ้าใครมีโอกาสไปนะ อยากให้ลองนะฮะอยากให้ลองอร่อยจริงกรอบนอกนุ่มในแล้วแบบเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
อืม ผมไม่ได้อวยนะท่านเห็นราดน้ำซ้อนอย่างนี้อย่างนี้ท่านนึกอุ้ยถ่ายรสจะจัดมากไม่จัดจ้านเลย
อืม
รสชาติพอดีจริงๆและที่เขาอ๋อพยายามชี้อยู่
อร่อย อ๋อพยายามชี้เนี้ยปลาหมึกเนี้ย
เนี่ย ดูหนังดูหนังเกาหลีทุกเรื่องเห็นป่ะพระเอกนางเอกมันต้องกินในนี่กันใช่ไหม
ใช่ใช่ ปลาหมึกสายเนี่ย
เดี๋ยววันหลังสอนเดี๋ยววันหลังสอนอร่อยจริงๆท่านผู้ชมร้านเข้าไปสองเด่นเลยเด่นจริงๆเด่นสุดๆวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณทรงพลขอขอบคุณร้านหนึ่งสตรีทฟู้ดขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดความแตกต่างแบบนี้ความอร่อยแบบนี้มาจากอะไร ความใส่ใจไง แล้วความใส่ใจมาจากตรงไหนความตั้งใจไง
ครับ
แล้วความตั้งใจมาตรง มาจากอะไร มาจากข้างในนี้ ความไม่รู้จักแพ้
อืม
ในเศรษฐกิจแบบนี้หนึ่งไม่รู้จักแพ้ สองเราตั้งใจ
และใส่ใจด้วย
ครับ
ใช่ครับ
แล้วสามเราใส่ใจ ยังไงก็รอด
ครับ
ใช่ไหมหนึ่ง
ใช่ครับ
ยังไงก็รอด ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งคุณทรงพลขอบคุณสตรีทฟู้ดหนึ่งสตรีทฟู้ดอีกครั้งหนึ่งขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการของเราลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของวิธีต้มไส้กรอกให้มันอร่อยขึ้น
ทำให้อาหารเนี่ยค่อยๆสุกในน้ำวิธีนี้นะครับจะช่วยรักษาความชุ่มชื้นของเนื้อไส้กรอกได้อย่างดีเลยครับ
มันกรอบเพราะมีสารอะไรอยู่ข้างในครับ
สักคารินอย
ข้าวเหนียวปิ้งน้ำดอกอัญชันไส้เผือกครับ ข้าวเหนียวปิ้งของเขาแตกต่างเหลือเกิน
มันนวลมันเนียนมันนุ่ม
สามคำเลย หวานมันหอม
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ยินดีด้วย
ขอบคุณครับ